สงโดยพร้อมเพียงกันนะครับกรากรากราลำดับจากนี้ไปจะเป็นพิธีราธนาศีล5ห้าบัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่าศีลเป็นเบื้องต้นเป็นที่ตั้งเป็นบอกเกิดแห่งคุณความดีทั้งหลาย และเป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวงบุคคลใดชำระศีลให้บริสุทธิ์แล้วจะเป็นเหตุให้เว้นจากความจุจริตจิตจจร่าเริงแจ่มใสและเป็นท่าอย่างลงมหาสมุทรคืนนิพพานดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่านพึงตั้งใจกล่าวคำราตนาศีลห้าโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ มะอย่างพันเตวิสุงวิสุงราคานาทายาติสละเนนัสหะปัญจศีลานิยาจมะทุติยัมปิมอย่างพันเตวิสุงวิสุงราคานาทายาติสละเนนัสหะปัญจศีลานิยาจมะ ติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายาติสลเนนัสหาปัญจศีลานิยจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสระนังกัจฉามิพุทธังสระนังกัจฉามิธัมม ah ังสระนังก ah ัจฉามิธ ah ัมมังสระนังกัจฉามิสังฆังสระนังกัจฉามิ สังฆังสระนังขจามิทุติยัมปิ ทุติยัมปีพุทธังสระนังขจามิทุติยมปีธรรมังสระนังขจามิทุติยมปีธรรมังสระนังขจามิทุติยมปีสังคังสระนังขจามิทุติยมปีสังคังสระนังขจามิ ตติยัมปีพุทธังสระนังกัจฉามิตติยัมปีพุทธังสระนังกัจฉามิตติยัมปีทามังสระนังกัจฉามิตติยัมปีทามังสระนังกัจฉามิตติยัมปีสังฆังสระนังกัจฉามิตติยัมปีสังฆังสระนังกัจฉาม ทิสรณะขมนังนิธิตังพันเตปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาทิยามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาทิยามิอจินทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิอตินาธานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิสุราเมระยะมัชะปะมาทธานาเวรมณี สิกขาปทังสมาธิยามิสุราเมรยมจฉาปมาธทานาเวรามนีสิกขาปทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันตีสีเลนะโพคสัมปทา สีเลนะนิพุติันติตัสมาสีหลังวิโสทะยสัตุกรากรากราลำดับจากนี้ไปจะเป็นพิธีถวายพัตตาหารเป็นสังฆทาน พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าสัพปบุรุษย่อมให้ทานเช่นข้าวและน้ำที่สะอาดประณีตตามการสมควรอยู่เป็นนิดแด่พระผู้ประพฤติพรหมจรรย์ซึ่งเป็นบุญญาเขตอันเยี่ยมสำหรับผู้ให้เครื่องบริโภคน,นั้นได้ชื่อว่าให้ฐานะทั้งห้าประการแก่ปฏิคาหดังต่อไปนี้คือให้อายุ ให้วันนะให้สุขาให้พละและให้ปฏิพานผู้ให้ก็ย่อมได้รับฐานะทั้งหประการนั้นด้วยท่านสาธุชนทุกท่านครับบุญเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งของพวกเราทั้งหลายดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่านพึงตั้งใจกล่าวคำถวายพระตาหารเป็นสังฆทานโดยพร้อมเพียงกันนะครับ สำหรับผู้แทนนำกล่าวภาษาบาลีและภาษาไทยในวันนี้คือกัลยาณมิตรอาจารย์ชูศรีวีระสัมพันธ์ขอเรียนเชิญครับหัััันธรรมมมยงงพุทพุทาาาากกวโโตปปภภคเ Namo Atsa Pakawato Arahato Samma Sambuddhasa. Namo Atsa Pakawato Arahato Samma Sambuddhasa. นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธาสาัสสะอิมานิมยังพันเตพัตตานิสัปาริวารานิภิกขุสังคัสสะโอนโนชยามะสาธุนโนพันเต พิฆุสังโคอิมานิพัตตานิสป,ปาริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีครตังหิตายะสุขายะนิพพานายะจะข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายพัตตาหารพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับพัตตาหารพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขเพื่อมรักผลนิพพานแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลและนานเทินสาธุลำดับจากนี้ไปขอเรียนเชิญท่านเจ้าภาพได้ถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ณนะโอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับ สาธุวันนี้วันอังคารที่9มีนาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้ยหกสิบสี่ได้มีท่นทานฐานบดีคือกลัลยาณมิตรโชคชัยวีระสกุลได้มีกุศลจิตสธาน้อมนำพัตตาหารเช้ามาถวายเป็นสังฆทาน แด่พระภิกษุสมณีณศูน,นยนะ์การศึกษาเขาแก้วเสด็จแห่งนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอัปปมาเทนะมขวาเทวานังเศรษฐตังขโตอัปปมาทาังปัสสันติหิตตวายาติสุเมทโสเท้ามัขวะ ถึงความเป็นผู้ประเสริฐกว่าเทพพยญยดาทั้งหลายเพราะความไม่ประมาทบัณฑิตทั้งหลายย่อมสรรเสริญความไม่ประมาทและติดเตียนความประมาททุกเมื่อพระพุทธดำรัสนี้พระสมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสปรลบถึงพบในอดีตของเท้าสก,กะที่เกิดเป็นมัคคมานพได้ตั้งใจประกอบกรรมดี เพื่อสร้างหนทางไปสวรรค์ให้แก่ตนด้วยการทำถนนหนทางให้เรียบปราศจากฝุ่นเพื่อให้ผู้ที่เดินทางผ่านไปผ่านมามีความสุขสะดวกสบายต่อมาก็มีผู้มาร่วมอุดมการเดียวกันทีละคนทีละคนอีก32คนรวมกับมัคมานพเป็น33คนต่อมาทั้ง33คน ถูกผู้ใหญ่บ้านหิจฉาและไปทุนฟ้องพระราชาใส่ร้ายป้ายสีว่าท่านเป็นโจรส่วนพระราชาก็เชื่อผู้ใหญ่บ้านยังไมิทันสอบสวนก็สั่งประหารชีวิตทั้ง33คนด้วยวิธีการให้ช้างเหยียบแต่ช้างก็ไม่ยอมเหยียบเพราะมรรคมานพกับพวกไม่ยอมให้ความกโกรธเข้ามาครอบงำจิตใจมีแต่แผ่เมตตาให้กับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพระราชาผู้ใหญ่บ้านหรือช้างซึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉานพระราชาทราบดังนั้นจึงมีรับสั่งให้มีการสอบสวนเมื่อทราบว่าทั้ง33คนบริสุทธิ์ก็ละอายพระไยจึงมอบช้างเชือกนั้นให้กับมัคมานพกับพวกและมีรับสั่งให้ผู้ใหญ่บ้านกับบุตรภรรยาเป็นทาสของมัคมนพเมื่อทั้งหมด ้นจากมรณะภัยมาได้ก็ยิ่งทำความดีเพิ่มขึ้นอีกโดยการสร้างศาลาที่พักตรงทางสี่แยกสำหรับเป็นที่พักของคนเดินทางและยังอำนวยความสะดวกสบายให้แก่ผู้ที่มาพักในศาลาแห่งนั้นอีกด้วยนอกจากนี้มัรคมานบยังบำเพ็ญวัตบทเจประการเพื่อความเป็นเท้าสักกะคือ 1. เป็นผู้เลี้ยงมารดาบิดาตลอดชีวิต 2. เป็นผู้มีปกติประพฤติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูลตลอดชีวิต 3. เป็นผู้พูดจาอ่อนหวานตลอดชีวิต 4. เป็นผู้ไม่พูดส่อเสียดตลอดชีวิต 5. มีจิตปราศจากบนทินคือความตรณีมีแต่ความยินดีในการสละยินดีในการทำทาน ขณะครอบครองเรือนอยู่ตลอดชีวิต 6. เป็นผู้กล่าวคำสัตย์ตลอดชีวิต 7. เป็นผู้ไม่กโกรธตลอดชีวิตหรือหากมีความกโกรธเกิดขึ้นก็พึงหักห้ามเสียเร็วพลันครั้นลาโลกมัคมนพกับสหายอีก32คนก็ได้ไปบังเกิดเป็นเทพอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงโดยมัคมนพเป็นเท้าสกกะผู้ปกครองสวรรค์ เมื่อมาถึงยุคพุทธกาลที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นก็มีบทบาทอย่างมากในการดูแลคุ้มครองพระพุทธศาสนาและต่อมาก็ได้ฟังธรรมจากพระพุทธองค์จนเป็นพระอริยบุคคลชั้นโสดาบันที่มรคมานพเข้าถึงความเป็นเท้าสกกะก็เพราะความไม่ประมาทในการทำความดีด้วยเหตุนี้พระพุทธองค์จึงได้ตรัสว่า ท้ามขวะถึงความเป็นผู้ประเสริฐกว่าเทพพย,ยดาทั้งหลายเพราะความไม่ประมาทบัณฑิตทั้งหลายย่อมสรรเสริญความไม่ประมาทและติดเตียนความประมาททุกเมื่อท่านทานนบดีที่ได้มาสร้างทานกุศลในครั้งนี้ได้ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาทนอกจากนี้ยังได้บุญกุศลมากกว่ามรคมนพในการก่อนมากนัก รอบบุญญเขตหรือเนื้อนาบุญของมรรคมนพในการนั้นคือคนเดินทางซึ่งมิอาจจะทราบได้ว่ามีศีลมากน้อยเพียงไหนแต่บุญญเขตหรือเนื้อนาบุญของท่านฐานนบดีในครั้งนี้คือพระภิกษุสมมเนนซึ่งเป็นเนื้อนาบุญที่ไม่มีเนื้อนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนั้นจึงขอให้ท่านฐานนบดีได้ปลื้มปิติ ว่าเราได้ประพฤติอยู่ด้วยความไม่ประมาทซึ่งเป็นสิ่งที่บัณฑิตทั้งหลายสรนเสริญอยู่ในการทุกเมื่อคณะสงฆ์จึงขออนุโมทนาในบุญกุศลที่ท่านฐานบดีได้ทำไว้ดีแล้วในวันนี้และที่จะทำต่อไปในภายภาคเบื้องหน้าและพร้อมกันนี้ก็จะได้รัตนา บุญบาร,รมีธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระประเจกพุทธเจ้าทั้งหลายและพระอรหันตเจ้าทั้งปวงบาร,รมีธรรมของมหาปูชนิยาจารย์มีพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาสีเจริญสดจันทสโรพระผู้คุณพบวิชาธรรมกายและพระผู้ปราบมาบรบารมีธรรมของหลวงพ่อธรรมชโย و. บารมีธรรมของหลวงพ่อทัตตาชีโวบารมีธรรมของคุณยายอาจารย์มหารัตนะอุบาสิกาจันขุนนกยูงบารมีธรรมของคุณยายอาจารย์มหารัตนะอุบาสิกาทองสุกสแถังปั้นบารมีธรรมของพระภิกษุสัมณเนรทุกรูปณศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จแห่งนี้และบารมีธรรมของท่านฐานนนบดีขอบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวงนี้ จงมาประมวลรวมตัวกันเข้าด้วยกันให้เป็นตบะเดชะอลวะปัจจัยส่งผลดลบรรดาอภิบาลปกป้องและคุ้มครองรักษาให้ท่านฐานบดีและญาติสนิทมิสหายรวมทั้งสัมพันธชนจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดมุ่งมา่รปรารถนาสิ่งใดอันเป็นสิ่งที่ชอบประกอบไปด้วยกุศล ็ขอให้สำเร็จสมดังความปรารถนาให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลกให้เข้าถึงฐานะของความเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญผู้คำจุนพระพุทธศาสนาและวิชาธรรมกายตลอดไปถึงคราวทำสมาธิเจริญภาวนาก็ให้มีดวงตาเห็นธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่ายโดยเร็วพลันไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพานและถึงที่สุดแห่งธรรมจงทุกท่านทุกประการเถินสาทุยะทาวาริวะหาปุราปาริปุเรนติสาครางัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปฏิอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะาามนิโชติระโสยธาหสภิเนติโย วิวันชันตุสัพโรอควินาสตุมานเตะวววันตระยสุขีติายุกะววสัพเพี่นิโยวิวันชันตุสัโรคกวินาสตุมานเต ภวทวันตรายอสุขีติขายุโกภบวสัพพีติโยวิวันชานตุสัพพโรโควินนาสตุมานเตภวทวันตรายอสุขีติขายุโกภบวอภิวัเต นัสีริสันิจังวันทาปจายโนจัตตารวธรรมวัฒนติอายุวันโนสุขังภาลถัง สัพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆารัตนังตินังรัตนานางานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรม อาคาณุานุพาเวนะปิตกัตยานุพาเวนะชินสาวกานุพาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐาว ทิพายังสุขังพาลังสิริอายุเจวันโนจะพวคังวุตีจะยสวาสตวาสาจอายุจะทีวสิทิภวันตุเตภวตุสาพมังคังรักขันตุสาพเทวตาสาพพุธานุภาเวน นัสสัตตาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสักปเทวัตาสักปธรรมานุภาเวนัสสัตตาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสักปเทวัตาสัปสังฆา อาเวณัสธาโสตีอาวันตุเตสัตทขอเรียนเชิญท่านเจ้าภาพทุกท่านตั้งใจกราบกะนะสง์โดยพร้อมเพียงกันนะครับกรากรา กราขอให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดอะไรในสิ่งที่ดีให้สมดังความปรารถนาจงทุกประการเธินสาทุ คำจุนพระพุทธศาสนาสร้างบารมีสมที่ได้เกิดมามนุษย์เทวา มมีสุขทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่า